เรื่องราวของฟิโอลาเวนเต้ที่ผันตัวมาทำอาชีพไส้เดือนพยองเดดเดลิเวอรี่จนเขาทำเงินได้อย่างมากมาย แต่ทว่าเขาได้เกิดตกหลุมรักลูกค้าสาวแม่ม่ายคนหนึ่ง จนทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น จอห์นฮับสตูดิโอขอเสนอ ยอดชายนายดอกไม้ จากนี้เป็นการสปอยหนังล้วนๆ ถ้าพร้อมแล้วเรามาบุกขย้ำไส้เดือนเดลิเวอรี่กัน จอห์นมีโปร YouTube Premium ที่ถูกที่สุดมาแนะนำ ราคาสุดพิเศษเพียง 69 บาทเท่านั้น สามารถใช้ได้ทั้ง iOS และ Android ใช้พรีเมียมแล้วมันดียังไง ทุกคนจะสามารถดูคลิปแบบไม่มีโฆษณาคั่น ฟังเพลงไม่มีสะดุด ล็อกหน้าจอก็ยังสามารถฟังจอห์นฮับได้ แถมฟรี YouTube Music ให้ทุกท่านฟังเพลงลื่นๆ ไม่มีสะดุด มีแอดมินคอยบริการ 24 ชั่วโมง ใช้อีเมลตัวเองก็สามารถสมัครได้ ติดโปรเก่าสามารถย้ายได้เลยทันทีครับ สอบถามเพิ่มเติมหรือต้องการจะสมัคร แอดไลน์มาที่ @pmyt24 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code ได้เลยครับ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับจอห์นนะครับผม เริ่มเรื่องมาฟิโอลาเวนเต้เป็นหนุ่มใหญ่โสดที่ขยันทำงานมากๆ ซึ่งเขารับจ็อบทำงานพาร์ทไทม์ถึง 2 ที่ นั่นก็คือร้านหนังสือกับร้านดอกไม้ แต่ทว่ารายได้ของเขาไม่เพียงพอต่อการใช้จ่าย และวันนี้ก็มีข่าวร้ายเกิดขึ้นกับเขา เพราะว่าเมเร่ได้บอกว่าตอนนี้ร้านหนังสือจะต้องปิดตัวลงแล้ว เพราะขาดทุนย่อยยับ เมเร่ก็ได้ระบายอีกว่าเขารู้สึกเสียใจมากเพราะร้านหนังสือร้านนี้เป็นธุรกิจที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษ แต่สุดท้ายก็มาเจ๊งด้วยน้ำมือของเขา แล้วเมเล่ก็พูดเปรยให้ฟิโอลาเวนเต้ฟังว่าหมอผิวหนังที่เขาเคยไปรักษาด้วย เธอกับเพื่อนสาวกำลังมองหาผู้ชายที่สามารถดื้อดื้อดื้อดึมกับพวกเธอได้เป็นหมู่คณะ และนั่นก็ทำให้เมเร่นึกถึงฟิโอลาเวนเต้ขึ้นมา เพราะว่าค่าตอบแทนนั้นสูงมาก ซึ่งฟิโอลาเวนเต้ก็ตอบปฏิเสธไป เพราะเขารู้ตัวดีว่าตัวเขาเองไม่หล่อและก็อายุมากแล้ว ไม่มีจุดเด่นอะไร ที่จะทำให้พวกเธอชอบเขาได้ ซึ่งเมเล่ก็บอกว่ารูปร่างไม่ใช่ปัญหา เขาย้ำให้ฟิโอลาเวนเต้กลับไปคิดดูดีๆ เพราะว่าเราสองคนต่างก็มีปัญหาเรื่องเงิน ถ้าร่วมมือทำธุรกิจนี้ด้วยกัน มันจะต้องปังแน่ๆ ในตอนเย็นฟิโอลาเวนเต้ก็กลับมาที่บ้าน เขาแวะเอาจดหมายที่ตู้ไปรษณีย์ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นใบทวงหนี้ทำให้เขาถึงกับน่าเครียดและถอนหายใจ เพราะตอนนี้เขาเหลือแค่งานที่ร้านดอกไม้เท่านั้น ซึ่งมันไม่พอจ่ายแน่ๆ ทางด้านของเมเล่ก็กลับมาที่บ้านอยู่กับครอบครัว ซึ่งครอบครัวของเขานั้นก็อบอุ่นมากๆ ถึงแม้เมเร่จะตกงานก็ตาม ซึ่งเมเร่ก็บอกลูกๆว่าไม่เป็นไร เพราะว่าแม่ของพวกเขายังมีงานทำอยู่ สักพักดรพาร์เกอร์แพทย์ผิวหนังได้โทรมาหาเมเร่ที่บ้าน เพื่อถามถึงเรื่องเพื่อนชายที่เมเร่จะติดต่อจัดนัดกระชับมิตรให้กับเธอ ซึ่งเมเร่ก็ดีใจมาก เขารีบตอบตกลงดรพาร์เกอร์ทันที วันต่อมาเมเร่ก็ไปหาฟิโอลาเวนเต้ที่ร้านดอกไม้ เขาได้พูดจาหวานล้อมพร้อมชักแม่น้ำทั้งห้าเพื่อทำให้ฟิโอลาเวนเต้ตกลงรับงานนี้ ซึ่งเขาก็ทำสำเร็จและทั้งสองก็ตกลงส่วนแบ่ง 60-40 วันต่อมาเมเร่ก็พาลูกๆของเขาไปกำจัดเหาที่บ้านของอาวิตันม่ายสาวแสนสวยชาวยิวทางด้านของฟิโอลาเวนเต้ก็ได้ไปที่บ้านของดร.พาร์เกอร์และเขาก็ไม่ลืมที่จะเอาดอกไม้ไปฝากเธอเพื่อสร้างความประทับใจทั้งสองสนทนากันเล็กน้อยเพื่อสร้างความคุ้นเคยจากนั้นพวกเขาก็ชวนกันดื่มด้วยบรรยากาศที่พาไปบวกกับเสียงเพลงสุดแสนโรแมนติกทั้งสองก็ดื้อดื้อดื้อดึมกันแบบหูดับตับไหม้กันเลยทีเดียวซึ่งด็อกเตอร์ก็ประทับใจมากๆเธอร้องลั่นดังบ้านด้วยความฟินเฮ้อจอนเมื่อยมือหลังจากนั้นเมเร่ก็แวะมาหาฟิโอลาเวนเต้ที่ร้านดอกไม้ทั้งสองก็แบ่งเงินกันพอเมเร่รับเงินเสร็จเขาก็รู้สึกดีใจมากเขาเชื่อว่างานนี้ต้องไปได้สวยแน่ๆพอลูกค้าประทับใจมากถึงขั้นให้ทิปมาเพิ่ม$500จากนั้นเมเร่ก็เดินทางไปในที่ต่างๆเพื่อจะหาลูกค้ากระเป๋าหนักซึ่งก็มีหญิงแม่ม่ายสนใจมากมายทำให้ทั้งสองนั้นมีรายได้เข้ามาอีกมากมายซึ่งเมเร่ก็เอาเงินที่ได้มาไปปนเปื้อครอบครัวซึ่งภรรยาของเขาก็แฮปปี้มากๆจากนั้นเมเร่ก็ได้แวะไปที่บ้านของอาวิตันแม่ม่ายสาวชาวยิวเพื่อจะชักชวนเธอให้มาเป็นลูกค้าของเขาซึ่งเธอก็สนใจและตกลงจองคิวกับเมเร่ทางด้านโดวิหนุ่มชาวยิวซึ่งเขาเป็นผู้ดูแลความปลอดภัยให้กับชาวยิวในละแวกนี้เขาแอบดูพฤติกรรมของเมเร่เป็นพิเศษเพราะโดวิแอบชอบอวิตันมานานมากๆแล้วและเขาก็รู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆที่เห็นเมเร่มาหาเธอทางด้านของดร.พาร์เกอร์ก็ดูประทับใจไส้เดือนพยองเดชของฟิโอลาเวนเต้มากๆจนเธอเอาไปเล่าให้กับเซลิมาเพื่อนสาวของเธอฟังทำให้เพื่อนสาวอยากจะจองคิวจัดนัดกระชับมิตรกับฟิโอลาเวนเต้บ้างให้ซีมน้ำเนเดอร์วันต่อมาฟิโอลาเวนเต้ก็ไปตามนัดเขาได้จัดชุดเด็ดให้กับเซลิมาทำเอาเธอไม่สามารถลืมการดื้อดื้อดื้อดึมในครั้งนี้ไปได้และลูกค้ารายต่อไปก็คืออาวิตันซึ่งลูกค้ารายนี้เมเล่ก็ดูแลเป็นอย่างดีเขาเอารถมารับเธอถึงบ้านเพื่อที่จะพาเธอไปเจอกับฟิโอลาเวนเต้แต่ดูเหมือนว่าทุกการกระทำของทั้งสองจะอยู่ในสายตาของโดวิพอไปถึงฟิโอลาเวนเต้ก็ต้อนรับเธอเป็นอย่างดีดูเหมือนว่าเขาจะดูออกว่าเธอเป็นสาวชาวยิวที่เคร่งมากอาวิตันก็รู้สึกกังวลที่เธอกำลังจะทำผิดกฎของชาวยิวโดยการให้ชายที่ไม่ใช่สามีมาบุกอัดเป็ดน้อยของเธอฟิลาโอเวนเต้ก็เลยให้เธอเข้าไปสงบสติอารมณ์ในห้องและรอจนกว่าเธอจะพร้อมผ่านไปสักพักอาวิตันก็ได้เรียกให้ฟิโอลาเวนเต้ให้เข้ามาหาเธอและฟิโอลาเวนเต้ก็นวดหลังให้เธอซึ่งนั่นก็ทำให้เธอถึงกับร้องไห้ออกมาเพราะว่าเธอไม่ได้ถูกสัมผัสแบบนี้มานานมากแล้วและกิจกรรมของทั้งสองก็จบลงเพียงเท่านั้นโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเวลาผ่านไป1ชั่วโมงโดวิก็เห็นฟิโอลาเวนเต้เดินออกมาส่งอาวิตันที่หน้าประตูและยังพูดคุยกับเมอเล่ด้วยความสนิทสนมเขาก็เลยถามบาริสต้าร้านกาแฟที่อยู่ตรงข้ามว่าฟิโอลาเวนเต้คือใคร ซึ่งบาริสต้าก็บอกว่าเขาเป็นช่างซ่อมประปา หลังจากฟิโอลาเวนเต้ส่งอาวิสตันขึ้นรถเขาก็เดินข้ามฝั่งมาสั่งกาแฟที่ร้าน และโดวิก็ได้ทักทายพร้อมกับขอเบอร์ฟิโอลาเวนเต้ไว้ โดยเขาอ้างว่าเผื่อว่าเขาต้องการเรียกให้มาซ่อมประปาที่บ้าน ซึ่งฟิโอลาเวนเต้ก็ให้ไปด้วยความงงๆ วันต่อมาโดวิก็มาจอดเฝ้าดูอาวิตันที่หน้าบ้านอีกเช่นเดิม เขาโทรหาฟิโอลาเวนเต้แต่ทว่าเบอร์โทรที่ได้มานั้นไม่สามารถติดต่อได้ ทันใดนั้นอาวิสตันก็เดินออกมาจากบ้านอย่างรีบร้อน โดวิก็รีบเข้าไปถามเธอว่ากำลังจะไปไหน แต่ด้วยความรำคาญอาวิสตันก็เลยตัดบทและเดินหนีไปทันทีทำให้โดวิรู้สึกเศร้ามาก จากนั้นอาวิสตันก็รีบไปที่บ้านของฟิโอลาเวนเตซึ่งฟิโอลาเวนเตก็เตรียมทำอาหารรอเธออย่างสุดฝีมือ และอาหารมื้อนี้ก็ทำให้ทั้งสองพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน และสนิทสนมกันมากขึ้น วันต่อมาฟิโอลาเวนเตก็ไปหาด็อกเตอร์พาร์เกอร์ซึ่งตอนนี้เธอกลายเป็นลูกค้าประจำของเขาไปแล้ว หลังจากทำงานเสร็จเขาก็ได้แวะไปหาเมเร่ที่สวนสาธารณะที่ตอนนี้เมเร่กับลูกๆเล่นตีเบสบอลกันอย่างสนุกสนาน พร้อมกับครอบครัวของอาวิสตัน พอฟิโอลาเวนเต้ได้พบกับอาวิสตันอีกครั้ง เขาก็ดีใจมากๆ เพราะตอนนี้เขาตกหลุมรักเธอเข้าแล้ว ทั้งสองแยกไปนั่งที่ม้าหมุนด้วยกัน2 ต่อ 2 จากนั้นพวกเขาก็พากันไปเดินเล่นในที่ลับตาคน ฟิโอลาเวนเต้ก็ได้สารภาพความในใจกับอาวิสตัน ซึ่งอาวิสตันก็รู้สึกเช่นเดียวกัน เธอยอมถอดวิกผม เพื่อให้ฟิโอลาเวนเต้ได้เห็นผมที่แท้จริงของเธอ ซึ่งนั่นก็เป็นการทำผิดกฎของชาวยิว แต่อาวิสตันก็ไม่แคร์ทั้งสองจูบกันอย่างดุดดื่ม ในเวลาต่อมาดรพาร์เกอร์ก็ได้โทรมานัดกับเมเร่ว่าต้องการจะจองคิวจัดนัดกระชับมิตรกับฟิโอลาเวนเต้แบบ 3 คน โดยจะจ่ายเงินให้ก้อนโต ซึ่งมอเร่ก็ตกลงรับงานอย่างสบายใจ หลังจากนั้นเมเร่ก็เดินออกมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ทันใดนั้นโดวี่กับชาวยิวอีกมากมาย ก็ได้มาล้อมตัวเขาและจับขึ้นรถไป ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าเมเร่นั้นได้แนะนำบริการไส้เดือนเดลิเวอรี่ให้กับอาวิสตัน พออาวิสตันรู้เรื่อง เธอก็เลยโทรไปเตือนให้ฟิโอลาเวนเต้ระวังตัว เพราะโดวีหนึ่งในคนที่จับเมเร่ไปนั้นแอบชอบเธอมานานมากๆ ด้วยความเป็นห่วงฟิโอลาเวนเต้ก็โทรไปหาทนายประจำตัวของเมเร่ซึ่งเมเร่ก็ดีใจมาก เพราะทันทีที่ไปถึงศาลยิวก็เจอกับทนายของเขารออยู่ พอการไต่สวนเริ่มขึ้น ทนายก็พยายามแก้ต่างให้กับเมเร่แต่ก็ดูเหมือนศาลจะไม่เชื่อ การไต่สวนดำเนินไปอย่างดุเดือด ทันใดนั้นอาวิสตันก็เดินเข้ามาในศาลและก็บอกว่าฟิโอลาเวนเต้นั้นแค่สัมผัสแผ่นหลังเธอเท่านั้นไม่ได้มีอะไรเกินเลย และเธอก็ยอมรับว่าสัมผัสนั้นมันทำให้เธอรู้สึกดีมากๆ เพราะการเป็นแม่ม่ายนั้นมันสร้างความทุกข์และความเหงาให้กับเธออย่างมากมาย ซึ่งโดวี่กับศาลก็เข้าใจและเห็นใจอาวิสตันมากๆ สุดท้ายศาลก็ได้ทำการยกฟ้องเมเร่เพราะถือว่ายังไม่มีความเสียหายต่อวัฒนธรรมของพวกเขา ทั้งด้านของฟิโอลาเวนเต้ก็ได้ไปหาดรพาร์เกอร์กับเพื่อนของเธอ แต่ทว่าฟิโอลาเวนเต้นั้นไม่สามารถดื้อดื้อดื่มกับพวกเธอได้อีกต่อไป เพราะว่าเขาได้ตกหลุมรักอาวิสตันอย่างหมดหัวใจ ซึ่งเธอทั้งสองก็เข้าใจและยินดีกับฟิโอลาเวนเต้ที่เขามีความรักจากนั้นโดวีก็ไปส่งอาวิสตันที่บ้านระหว่างทางโดวีก็ได้บอกกับเธอว่าเขารักเธอมากและยอมที่จะปล่อยเธอไปถ้าหากว่าเธอไม่ได้รักเขาซึ่งอาวิสตันก็ตอบกับโดวีว่าเธอไม่เคยที่จะไม่รักโดวีซึ่งนั่นก็ทำให้หัวใจของโดวีพองโตจากนั้นอาวิสตันก็ได้ไปบอกลากับฟิโอลาเวนเต้เพราะเธอตัดสินใจแล้วว่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับโดวีซึ่งเป็นชาวยิวเหมือนกันซึ่งฟิโอลาเวนเต้ก็ยอมรับในการตัดสินใจของเธอโดยความที่ฟิโอลาเวนเต้อกหักเขาก็เลยอยากจะเลิกอาชีพไส้เดือนเดลิเวอรี่และอยากจะย้ายออกจากเมืองนี้ซึ่งมันก็ทำให้เมเร่แอบเสียดายอยู่ไม่น้อยเพราะว่าธุรกิจของเขากำลังไปได้สวยทันใดนั้นก็ได้มีสาวสวยคนหนึ่งเผลอทำกระเป๋าตกและฟิโอลาเวนเต้ก็รีบเข้าไปช่วยเธอเก็บของซึ่งเธอก็รู้สึกประทับใจและก็เอ่ยปากชมในความเป็นสุภาพบุรุษของฟิโอลาเวนเต้พอเมเร่เห็นว่านี่คือโอกาสในการหาลูกค้าจึงให้นามบัตรกับเธอไปและยังแนะนำว่าฟิโอลาเวนเต้คือช่างซ่อมประปาที่เก่งมากๆหญิงสาวคนนั้นก็รับนามบัตรมาและมองฟิโอลาเวนเต้เหมือนอยากจะกลืนเขาไปทั้งตัวก่อนจะเดินจากไปเมเร่ก็ได้ถามย้ำกับฟิโอลาเวนเต้อีกครั้งว่าจะย้ายไปจริงๆใช่ไหมแต่ดูเหมือนว่าฟิโอลาเวนเต้อาจจะเปลี่ยนใจอยู่ต่อก็เป็นได้เพื่อนๆคิดว่าถ้าเป็นเพื่อนๆจะอยู่ต่อหรือไม่คอมเมนต์คุยกันได้นะครับแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ให้จอนด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ